เดี๋ยวกับปวดหัวแล้ว
แม่
เราเราจะทำน้ำเมี่ยง เราตำถั่วตัดก่อนนะคะพี่น้อง ที่ใดเอ่ย
ผู้หนึ่งก็อ่านกอไก่กับว่าแหละ
กอไก่ก็คือ คนนี้ก็อ่านกอไก่
เออชาวร้านกูทำแหละ
เออ อยากมีโมเมนต์นี้
เออเดี๋ยวกูสิกดให้
เออ มากดไลค์ให้เราด้วย
ใครสนใจกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วย
พูด
ย่าซับไข่
เบื่อซุมนี่เด้ เอาขายบอกบอบอ
ซับไข่ซับไข่
บอ เขาขายเฟอร์นั่น
โขกละเอียดละเอียดถั่วตัดโขกละเอียดละเอียด แล้วก็ทำน้ำเชื่อมก่อนนะจ๊ะ
โอ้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 อย่าอย่าอย่า อ๋อมึงเอาร้านไป
ไปไปมันสิ
แช่ให้เบิ่งนี่ นี่ไงน้ำมะขามเปียก
บ่ต้องเปรี้ยวหรอกเนาะ
เออ เอาพอดีแซ่บ
เดี๋ยวผู้เฒ่าสิเจ็บท้อง
เอาพอดีแซ่บแซ่บนัวพอพอได้รส
แซ่บแล้วบ่เฮ้ย
ไปไปไป
สิซ่อม
ใส่น้ำตาลโตนดด้วยเหรอ
ใส่น้ำตาลโตนด
นี่นี่มาตามมาเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ใส่เกลือเล็กน้อยถึงปานกลาง
เผ็ด
ไม่ใส่น้อยแท้
พอแล้ว
เหรอ
เออนี่
อ่า ใส่ถั่วตัดเอาเลย
เอายัง
โอ้โหโอ้โห
กรอบเลย
กรอบอร่อย
อย่าถือเลขไหน ไม่
น้ำเมี่ยงน้ำเมี่ยง
ไม่ที่ชอบเนี่ยเห็นไหม ละ
เปรี้ยวหวาน
ไปเลย
เจ้มจน เจ้มจน
ใจเธอปะ
ว้าว ใส่พริกเล็กน้อย
ไปไป
ใส่พริกน้อยๆนะ อย่าใส่เยอะนะเผ็ด น้อย พอแล้วอย่าเผ็ดหลาย ไม่ต้องแบบนี้มันบ่
อืม เดี๋ยวมันเย็นมันก็จะช่วยหน่วยเอง
อืม ตอนนี้มันยังร้อนๆอยู่นะคะ
ใช่
มันยังไม่เย็นเด้
กำลัง
เฮ้ย
จะห่อผัก เอ้าเธอจะลวกทำไมผักเนี่ย
มันไม่ได้ลวกมันหล่น
<laughs> นี่ไงคะ นี่ค่ะผัก แล้วจะห่อใส่ใบเมี่ยงนะจ๊ะ
อืม
ใบเมี่ยงใหญ่มาก
อืม
จัดไปค่ะหญิงเล็ก
เออ
กับหญิงหวาน
หญิงเล็กกับหญิงโรสเด้
จ้า หญิงโรสหญิงโรสได้
บอกเอาหญิงโรส
หญิงโรสนะคะ กับหญิงเล็กค่ะดิ
ชื่อในนาม
เออในนาม
ในนาม
อันอันยังวะ
ไม่ใช่หนูดีนะ
ชื่อเข้าวงการ
เออ
เอามาเพิ่มมาพักนั่น
<laughs> ชื่อเข้าวงการ
เอาฟังกันยังมา
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียดายอันนี้
ได้เด้
เนี่ยได้เฮ้ยเอาให้ครบเอาให้ครบ
ใส่นมจีนด้วยใช่ไหม
ครบบ่
ใส่ไปเลยใส่ทุกอย่าง
อืมใส่
นี่ห่อเมี่ยงนะคะ คุณคะวันนี้
เห็ดให้งามๆดีกว่า
เอาสวยๆหน่อยนะคะอ่าดูหน้าคนห่อด้วยค่ะ
เอาค่ะค่ะกำลัง
<laughs>
พันนะคะกำลังพันเมี่ยงนะคะ
นี่ค่ะ
เดียวก็พอค่ะ
นี่นะอุ้ยอร่อยนะคะเอากินค่ะอ้าว แซ่บค่ะแซ่บเวอร์ ใช้ไว้ใส่อันนี้ค่ะ
ไม่ใส่บันนี่มองไหวนะเอามา
มันมีของไว้ได้เฮ้ยกูกินได้
ยังไม่ได้นอนอันนั้น
มาพี่ผาผาผา
ค่ะ
เมียง
โอเคค่ะ โอเคนะยังไม่สำเร็จเลยนะของเธอนะ
เออ ให้แล้วว่าให้สวยๆหน่อยนะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เออ
อ้าว
อ้าวจัดไป
ได้อันหนึ่งแล้วนะหญิงเล็กนะหญิงเล็ก
เออหญิงเล็กได้อันหนึ่งหญิงโรสยังอยู่นะ
หญิงรถยังไม่ได้นะคะ
ใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อน
ช้าๆนะคะเล่มงามค่ะนี่
อืม
สวยนี่
พูนพูน
นี่ไงใส่นี่นะคะ
จุ่มนะคะ
จ้าอย่าให้มันติดกันนะ เดี๋ยวมันมันจะ มันจะนั้นนะ มันจะขาดถ้ามันติดกัน
อ๋อ
อืม
ออกแล้ว
คือบ่แยกพักก็ได้ยิบมันยิบมันยุอันเนี้ย
จะถ่ายอีกแล้ว
ได้สองเลยให้นะ
จ้า สวยจ้า
สวยกินได้
เดี๋ยวมันจะสวยไปเรื่อย
เออเดี๋ยวมันก็สวยตัวนี้มันน้อยโพดเขาใส่พักหน่อยอัน
จ้า ๆสวยไปเรื่อยแรกๆนะเออมันน้อย
เออ
นี้นะเขาใบใหญ่เขาก็สีกเลย
โอเค โอเค โอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวได้กินนะคะ
จ้าได้ค่ะได้ค่ะ หญิงโรสเอาจัดไป
อืมยิงรถ
ใจเย็นค่ะ
เดี๋ยวยิงรถ เพิ่งได้
จัดให้ค่ะ
ยังไม่ผ่าน <laughs> ยังไม่ได้ที่หนึ่ง
หญิงเล็กได้ที่หนึ่งแล้ว
<laughs> อืมจะเบอร์หนึ่งหรือจะเบอร์สอง
เอาเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ อ่าค่ะ
<laughs>
อืม
จัดไปค่ะ
เอาเอาตั้งไว้พูดไว้ค่ะ
ตั้งใจเออ เอาไว้ใกล้ๆ
เออ
ที่มันติดกันแล้วมันจะไม่ติดเลยชั้นสองน่ะ
เอามันก็ติดนั่นแหละเนาะ
บังลามาละบังลามานั่ง
นี่คือเก่าเลยเนาะ
อืม แล้ว
เดี๋ยวสิ ถ่ายที่แบบว่า เออ ได้เยอะแล้ว
ไม่ใช่
ใช่อยู่บ่ใช่หลายมันสิเพชร
เออเนาะ
นี่กล้วย อุ้ย
เออ
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะตอนกินเป็นยังไง
อืม
ยิงโรส
อาหารนุ่ม
ไม่รู้แล้ว
ยิงรถกำลังกิน
เธออันนั้นอยู่ ฉันถ่ายเธอและเธอกำลังกิน โอ้กินสุภาพมากค่ะ <laughs> อ้าวนิ้งเล็กจัดมา
อย่าทำทำผมนะอย่าทำอย่ากินทำผมนะนะเดี๋ยวติด
ฮะ ยิงรถกำลังจะกินนะคะ
จ้าจัดไป
อร่อยอร่อยนะคะแซ่บ
จ้า
การ
มากนะเดี๋ยวติด
หืม
โอ้ยอร่อยมากเลย